จูน โอเคครับ นี่ผมไม่กล้าเปิดเปิดเพลงอะไรเลยนะ Hi ครับ เรียกน้องปาก็ต้องเรียกว่าอะไรวินนี่เดเล Hi พี่เล น้องดาวเหรอสวัสดีครับ น้องดาว ชื่อดาว โอเค วอร์มนิ้วกดบัตรแล้ว โอเค ผมเพิ่งมาครับทุกคน เพิ่งเปิดไลฟ์เลย ตอนแรกคนดูกับสองร้อยอยู่ดีก็โดนจำกัดเหลือแปดสิบคน จริงเหรอน่าน่าจะมีเด็กเข้ามาดูเหรอ ใครส่งกล่องมาปลอบใจน้องไนท์กดบัตรรอแล้ว คือผมไม่รู้ว่าผมควรปิดไลฟ์แล้วเปิดใหม่ไหมอ่ะ น้องน้ำหวานสวัสดีครับ ฝากกดบัตรได้ปะ ผมยังกดบัตรไม่เป็นเลยครับมี Hi in in สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ฉันขอสวัสดีกลับได้ไหม ฉันเป็นแฟนตัวยงของคุณเอ็นดูจัง เดี๋ยวผมลองปิดแล้วเปิดใหม่ได้ไหมทุกคน ถ้าผมปิดแล้วเปิดใหม่อ่ะ ทุกคนจะยังกลับมาดูผมไหม Hi from Brazil ลงแล้วไลฟ์ใหม่ก็ได้นะ ดีไหม ดีไหม คิดถึงเหมือนกันนะ ใครบอกคิดถึง น้องลี่ สวัสดีครับ งั้นผมลองปิดใหม่ได้ปะหรือผมควรให้ครบสิบนาทีก่อน เหลือหกนาทีอ่ะเขาบอกว่ามันหกนาทีอ่ะไลฟ์จะถูกจำกัดเป็นเวลาสิบนาที ขอลองให้ครบ ขอลองครบสิบนาทีก่อนได้ไหม ยังงงๆในการกดบัตรอยู่เหรอ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวครบสิบนาทีผมค่อยปิดไลฟ์นะ แล้วเดี๋ยวผมเปิดใหม่ โอเคไหม Hi น้องชินกรีดเมย์ลืมหน้าแล้ว ขอดูเลย เมย์ลืมหน้าแล้ว โอ้ไม่ลืมหรอก ห้ามลืมกันนะครับทุกคน ใช่ไหมโอ้ยพี่นุชขอบคุณครับ ใครส่งของขวัญให้น่ารักที่สุดเลยฮะ ปิดแล้วเปิดใหม่ได้เลยนะเอาจริงเหรอ งั้นผมขอปิดไลฟ์แล้วเปิดใหม่นะทุกคน โอเคนะ เดี๋ยวผมมา เข้ามาด้วยนะ เดี๋ยวไม่มีใครดู รอผมแป๊บเดียว bye bye เดี๋ยวมา เดี๋ยวค่อยส่งของขวัญครับ แป๊บเดียว โอเคได้